สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับบ่าวตั้มออนทัวร์อีกแล้วครับผม มื้อนี้เขาจะเดินทางไปไสกัน ไปบ้านอีหยังบุครับ นี่แหละ ไปทางนี้แหละเพิ่นว่า เดี๋ยวเราเดินทางไปครับ บ่ฮู้ว่าบ้านอีหยังเนาะครับเนาะคุณผู้ชม ไปครับ เดี๋ยวบ่าวตั้มสิพาเดินทางไป ไปติดตามกันครับว่าสิไปบ้านใดเนาะ ไป ไปครับคุณผู้ชม นี่เป็นอีกเส้นทางหนึ่งครับ เป็นหมู่บ้านครับ หลังจากเข้าไปวัด เข้าไปอุทยานแห่งชาติถ้ำป่าฝามาแล้วครับ เราเดินทางไปทางนี้ต่อครับ บ่ฮู้ว่าไปบ้านอีหยังเนาะครับคุณผู้ชม อันนี้บ่ฮู้ว่าไปบ้านหยังครับ แต่ว่าเฮาสิไปเบิ่งครับ สิไปฮอดไส จั่งใด ติดตามกันครับผม ไปฮอดไสจั่งใด นี่ก็เป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านครับ แต่ว่าหมู่บ้านก็สิประมาณเลิกๆ จักหน่อย เฮาบ่รู้นะครับว่าทางหน้าคือหมู่บ้านอีหยัง เฮาก็เข้ามาโดยที่ว่าเฮาบ่มีข้อมูลนะครับ เดี๋ยว โอ้ ว่าสิถาม ว่าบ่ได้ถามครับ เจ้าขี่รถเร็วโพด ครับผมครับ เส้นทางครับ โอ้ เย็นดีครับ เส้นทางที่ร่มรื่นเย็นดีครับผม ครับ นี่นะครับ บรรยากาศเนาะ บ้านนอกคอกนา ก็บ่ถือว่านอกนะครับ คือตอนนี้เขา เส้นทางนี้ก็อยู่ใกล้ๆ เมืองท่าแขกนี่แหละครับคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นหมู่บ้านอีหยังเฮาบ่รู้ เฮาก็บ่เคยเข้ามาเนาะครับเนาะ เป็นครั้งแรกของบ่าวตั้มคือกัน ก็ห่างจากท่าแขกประมาณ 8-9 กิโลนี่แหละครับ ผมจำบ่ผิดนะครับ ประมาณนี้แหละ ทางเข้าหมู่บ้านเขาเจ้าประมาณนี้แหละครับเนาะ เนาะ เป็นเส้นทางสัญจรของหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวเราจั่งได้ถามที่นี่ รถเข้าตลอดครับ รถเข้าอยู่ตลอดเวลา ก็เป็นป่านี่แหละครับ โอ้ แต่ย่านอยู่นี่เนาะ ยามคืนนี่คือสิบ่กล้าขี่ผู้เดียวหรอกครับคุณผู้ชม ครับ พ่อแน่ครับ นี่ก็เป็นหน้าผาสูงครับ นี่ครับ ระหว่างเส้นทางที่เข้าหมู่บ้าน สิไปเบิ่งเพิ่นว่าหน้าฝนนี่ครับ ทางนี้ เพิ่นว่าน่าจะได้ขี่เฮือข้ามนะครับ เพิ่นว่าเด้ ได้ขี่เฮือข้าม ว่าสิไปสุดอยู่ไสนั่น บ่าวตั้มบ่รู้นะครับเด้อ เดี๋ยวไปสุดอยู่ไสแล้วสิก็ติดตามกันเบิ่งล่ะครับ มันจะไปสุดอยู่หม่องใดเนาะ เป็นผาสูงครับ ผาสูงใหญ่เลย สูงชัน นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ ครับ เส้นทางที่เฮามากัน เป็นอีกหนึ่ง EP ครับที่เฮาผจญภัยครับผม ผจญภัยเข้าหมู่บ้านที่เฮาบ่รู้จักนะครับเนาะ ก็ไปเบิ่งว่าเพิ่นสิต้อนรับเฮาบ่เพิ่นสิ ขับไล่เฮาบ่เพิ่นสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะเอาไปติดตามกันเบิ่ง ครับกับ หมู่บ้าน ที่ยังเฮาก็บ่รู้นะครับ หมู่บ้านยังเฮาก็บ่รู้หรอกแต่เฮาก็อยากไปเบิ่ง ที่ไกลที่ไกลทำใด ทำไกลบินตกบ่เพิ่นว่า มีสวนมีหยังครับมีบ้านคน ก็มีสวนมีหยังมีบ้านคนปกติแหละครับ ก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึงแต่ว่าเขาบ่รู้ซื่อๆว่าเป็นหมู่บ้านอิหยัง บ่รู้ชื่อบ้านเพิ่น นี่ครับโอ้เขางามๆครับคุณผู้ชม อยากให้คุณผู้ชมได้ไปเห็นภาพจริงๆนะครับ อาจจะในกล้องอาจจะบ่ชัดปานใดก็ได้ประมาณนี้ครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่า เส้นทางมันงามอีหลีครับคุณผู้ชม กับบรรยากาศครับ อากาศหลงไหลในความงามของธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เป็นทิวเขาเป็นผาสูงนะครับเป็นภูเขาเลยอ่ะ นี่ครับสำหรับ ทุกคนที่มักธรรมชาติครับผม อันนี้คือเส้นทางนี้ อยู่ใกล้กับเมืองท่าแขกนี่แหละครับ ก็บ่ไกลจากเมืองท่าแขกหลายปานใดครับ ทางการมีดีและบ่ดีปะปนกันไปครับคุณผู้ชมมีสวนมัน ของคนลาวนี่แหละครับ อยู่ สองฝั่งทางครับ ว่าบรรยากาศนี่ครับ สวนมันต้น มันก็ดีแน่บ่ดีแน่คุณผู้ชมเบิ่ง เขามานี่ว่าท่านเห็นหมู่บ้านอยู่ครับเห็นแต่ว่าเห็นเป็นสวนป่าสวนหยัง ของคนลาวนี่แหละครับแต่ว่าท่านเห็นหมู่บ้านอยู่ หมู่บ้านจักอยู่ไสไปติดตามกันครับผม หมู่บ้านอยู่ไสเด้ นี่ก็ทางสวนของเจ้าครับก็มีผู้มีคนอยู่เนาะ ว่า สวนของเจ้าเนาะ ได้ สวนยางครับโอ้มีสวนยางพ่อม เริ่มเห็นสวนยางแล้วครับพี่น้องครับคุณผู้ชมเอ้ย เริ่มเห็นสวนยางมาแล้ว แต่ว่ายังว่าท่านเห็นหมู่บ้านอยู่ แต่เห็นหมู่บ้านที่ว่าเพิ่นว่าหน้าฝนแล้ว เพราะหน้าฝนน่ะจะได้ขี่เรือข้ามว่าซั่นว่า ได้อยากไปเบิ่งครับอยู่หม่องใดซั่นเด้ หน้าฝนนะเพิ่นว่า สิไปเบิ่งนะ สวนยางที่ ดูมีชิดแห้ง วัดก็เดี๋ยวอ้อมหัวสวนยางครับพี่น้องเลย อ้อมหัวไปเลย เอาครับติดตามกันบ้างครับว่าบ่าวตั้มสิฮอดไส ครับคุณผู้ชม ก็เริ่มเห็นหมู่บ้านแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าท่านเห็นป้ายครับคุณผู้ชมครับบ้านนี้ยังพวกกับบ่รู้เอ้านี่ดิ เห็นป้ายแล้วอ่านเบิ่งกันเด้อ บ้าน โอ้ผาอย่างเนาะครับอ่านบ่ออกเลี้ยวซ้ายไป10 กิโลครับ10 หลัก แต่ว่าบ้านนี้เขาบ่รู้ว่าบ้านนี้หยัง เขาไปสอบถามเพิ่นเบิ่ง โอ้อยู่บ้านนี้หยัง บ้านผาแหลมหรือผาหยัง ต้น อันนี้เขาบ่รู้ด้วยครับว่าหมู่บ้านนี้หยังเนาะ มันมีเส้นทางเข้าไปทางในผมแต่ว่าเขาบ่ได้ไป เพราะเขามานี่โอ้แถวนี้ นี่นะครับไปเบิ่งกัน มันก็บ่รู้เนาะว่าบ้านนี้หยัง ก็มานำทางอาลาดอาลาดมาโลด กับบรรยากาศ เขาบ่รู้เลย เขาบ่สามารถรู้ได้เลยครับเพราะมีคนไหนถาม เห็นแต่รถครับก็เห็นคนครับคุณผู้ชมเอ้ย พระเจ้าน่าจะลือปลาครับปลูกมันต้นหรือเปล่า ไปครับนำไปเบิ่งไปให้มันสุด แต่หูเด้ จำทางออกซอยบาวต่ำเลยเด้อครับคุณผู้ชมเลย <laughs> โอ้โหคือกันว่าสิ ออกเจอกว่า ครับโอ้ ข้างหน้านี่นะจะมีหมู่บ้านครับคุณผู้ชม นี่ครับสะพาน ไม้สัก ไม้ดู ข้างหน้าน่าจะเป็นหมู่บ้านครับแต่ว่าเป็นหมู่บ้านยังบ่รู้เลย ขนาดเมื่อกี้ยังบ่รู้เลยว่าบ้านที่หยังครับ ครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมครั้งแรกของบ่าวตั้มครับ มีเสาสัญญาณโทรศัพท์ครับ คิดว่าน่าจะมีหมู่บ้านครับอยู่ในนี้ แล้วหมู่บ้านยังไม่รู้นะครับ ไปเบิ่งไปติดตามนำกัน ดีใจแล้วเมื่อกี้เห็นหมู่บ้านว่ามันสิมีหมู่บ้านคุณผู้ชมเอ้ยบ่เห็นจับ บ่เห็นคนครับเห็นแต่หลังคาเฮือนครับโอ้ตายแล้ว มีเสาสัญญาณขนาดสิหมู่บ้านน่าจะว่าไกลนะครับมีเสาสัญญาณโทรศัพท์ ไปครับฮอดหมู่บ้านแล้วบ่าวตั้มสิพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ครับคุณผู้ชม อันนี้บ่าวตั้มมาฮอดไสก็บ่รู้ สิกลับถืกบ่ก็บ่รู้แต่ว่า ฮอดได้มาแล้วครับ สะพานครับคุณผู้ชมโอ้ตายตายตาย สะพานครับ โอ้ เป็นสะพานใหม่ครับสะพานใหม่เก่าๆเลยครับ โอ้ โอ้ลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกันโอ้ตายตายตาย โอ้ นี่บ่ที่ว่าเขาเจ้าได้ขี่เรือข้ามกันไหม เขาบ่เห็นคนเลยครับคุณผู้ชม บ่เห็นคนเลย พอได้ถามทางเนี่ยก็บอก เอาแล้วครับข้างหน้าเริ่มเห็นหมู่บ้านแล้วครับคุณผู้ชมครับ ไปกันครับ ไปกันข้างหน้าเริ่มเห็นเป็นหมู่บ้านแล้วครับ เริ่มเห็นเป็นหมู่บ้านขึ้นมาแล้ว อะไรเป็นสะพานขึ้นมาใหม่ จะเป็นผู้นำโอ้ตาย อาจจะมีหมู่บ้านแหละครับ หมู่บ้านนี่แหละ ไปเบิ่งกันครับ โอ้นี่ครับ นี่เห็นหมู่บ้านแล้วครับผม อันนี้บ้านนี่ยังนอเดี๋ยวเราไปสอบถามเขาเจ้าเบิ่งครับโอ้ดีแล้วบ่ต่ำบ่ใส่รองเท้าบ่ใบมากครับมื้อนี้ โอ้นี่ครับว่าแล้วครับน่าจะมีหมู่บ้านนี่ดี เห็นหมู่บ้านแล้วครับนี่ครับโอ้ หมู่บ้านเป็นภูเขารอบๆครับโอ้งามไปเลยครับคุณผู้ชมครับ ครับเดี๋ยวไปหาสอบถามเบิ่งว่าหมู่บ้านนี่ชื่อหมู่บ้านว่าจังไรเนาะ เอาบ่รู้เลยครับโอ้เขาเจ้าดำนา นี่ครับโอ้ดำนาพร้อม ครับโอ้บรรยากาศดีเลยครับคุณผู้ชมครับผมครับปาโถ นี่ครับผมรู้จักว่าหมู่บ้านอย่างเนาะครับเนาะ เบิ่งเขาเจ้าลงแขกดำนาซอยกันครับ เข้าไปเบิ่งครับอยากฮู้ต้องไปครับ <coughs> โอ้ยสุดอยู่นี่บ่ ไปบ้านอื่นต่อว่าอะไรแล้วมันบ่นี่ โอ้นี่ดิครับ เป็นผู้เห็นคนแล้วครับผม เด้มาเจ้าถามเขาเจ้าเบิ่ง โอ้มีร้านขายน้ำพร้อมคุณผู้ชมเลยจอดกินน้ำเย็นๆก่อน สบายดี โอ้บ้านอย่างน้อนี่เนาะ
ดู
ฮะ
บ้านพนดู
บ้านพลดู
บ้านนาพนดู
บ้านนาพลดู ที่ว่า เขาเจ้าไปขายเครื่องอยู่บนห้วยน้ำใสจะบ่เหงือบ้านนี่บ่
บ่นักสร้าง
นาคันช้างบ่ ที่ว่าเขาเจ้าว่าคันมาหน้าฝนแล้วได้ขี่เหือเข้ามานะมันเป็นบ้านนี้บ่
แม่นแม่น
แล้วบ้านนี้ไปต่อบ้านอื่นได้อยู่บ่นี่
สุด
สุดได้แต่บ้านนี้แหละบ้านเดียว
อัน นี้พอดูนะบ้านนาแหละบ้านบ้านเดียวแหละเอิ้นบ้านนาพอดู
เออ
บ้านนาพอดูโฮมเดียว
อันนี้ตั้งแล้วนั่น
เอาเดี๋ยว
คือว่าท่าแขกแล้วแม่นบ้านเราค่อยนี่แหละเป็นบ้านส้นต้นหมู่
นี่ดิ สร้างงานอยู่ในป่าลึกผู้สาวสาวน้อยขออนุญาตถ่ายเด้อน้องลาเด้อ มาเข้ากล้องให้จากบ้านหน่อยเร็ว เดี๋ยวสิเลี้ยงน้ำหวาน
เฮ้ได้ยังพูมานี่มาตามนี้เลย เคยมาบอกมาที่เคยแล้ว
ครั้งแรก ค่อยเคยมา ถ่ายทำอยู่บ้านไอ้ยวนห้วยน้ำใส เพิ่นว่า ตอนนั้นน้ำมันไหลเนาะ จะเข้าไปแม่ว่าสัน
เดือนเก้าเดือน10แล้วมัน
จะเข้าไปแม่ว่าทางในนั่นบ้าน นาพนดูบ้านยังไงเขาจำอะไรเขาได้ยินมัน
เจ้ามาน้ำฝนเลยขี่เฮือเข้ามาแหละไปถ่ายทำมาเลย
เขาทางกันอยู่โน่นนั่นแหละ
มัน
ทาง
ส่วนมันอยู่
ที่จะโน่นนั่นแหละ
วิวันสี่มาหน่อยหนึงมี
บนสะพานไม้ยาวๆคนไหน
จะแค่มึงเฮียนพุ่นแหละ
ไปโรงเรียนขึ้นมา
มีวันหลังหนึ่ง
ลงมาคอยกับแม่น้ำหมด
อันนี้เนี่ยมายิ้มใส่กล้องให้จากบ้านหน่อยเร็ว ไปแล้วผู้สาวบัดนี้ ไปแล้วผู้สาว
อาย
อายกล้องนะ เดี๋ยว เบาต่ำขออยากกินน้ำกันครับคุณผู้ชมโอ้หอนไรครับ
เจ้าไปโต้นี่มันมีโดน บนท่องเที่ยว
นี่ น้ำมะพร้าว ผลิตอยู่ไทยครับแต่ว่ามาขายอยู่ลาว เอ้าคุณผู้ชมตอนนี้เบาต่ำมาฮอดบ้านหน้าพ้นดูครับ บ้านหน้าพ้นดูเนาะซึ่งมาพออายเพิ่นสามคน นี่ คุณรอครับบ้านนี้คือสุดแล้วเนาะ
สุด
ไปต่ออื่นบ่ได้แล้ว
บ่ได้มีแต่กลับทางเก่า
มีแต่กลับคืนทางเก่า
ไป
โอ้โห
บ้านนั้นหน่อยหนึง
ครับคุณผู้ชม เบาต่ำมาถึงแล้วครับ ที่เรียกว่าสิบ่มีหมู่บ้านเนาะเข้ามาแล้วนี่มีหมู่บ้าน ซื้อบ้านหน้าพ้นดู ครับซึ่งเบาต่ำก็ได้มาฮอดแล้วมาฮอดจอดถึงแล้ว
ถ้าแม่นพ่นนี่บูเซาเมื่อวานเมื่อคืนนี่แหละจะมาบ่ได้มันโอเคลูก
โอเค
เมื่อกี้นี่มันยังจะโล่เห็นบ่ น้ำขัว
ครับผมตอนนี้เบ้าต่ำก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะมาฮอดจอดถึงแล้วบ้านหน้าพ้นดูครับ เฮาบ่ฮู้คือกันว่าสิมีหมู่บ้านเฮาก็ซุ่มเข้ามาครับ ซึ่งมาฮอดแล้ว บ้านเพิ่นต้อนรับดีครับผม ไทบ้านเพิ่นต้อนรับครับเพิ่นบ่ได้ไล่เฮาหนีคือจังทางอื่นครับ บ้านนี้เขาเจ้าต้อนรับ นี่ครับเป็นบ้านท่องเที่ยวครับ เฮามาบ่ไกลเลยครับ ถามว่าไกลบ่จากท่าแขกมาหานี่บ่ไกลครับคุณผู้ชมครับแต่ว่า คนอาจจะบ่รู้ว่าทางในนี่ มีหมู่บ้านบ่ตั้มก็บ่รู้ดอกแค่ได้ยินเขาเจ้าเว้ามาว่ามีบ้านอยู่ทางในอีกนะ ก็เลยมาครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวถ้ำประฟ้ามา ได้น้ำเย็นๆแล้วครับมื้อนี้ เพิ่นต้อนรับด้วยน้ำเย็นๆหนึ่งกระป๋องครับ
เจ้าจะไปขุนโดนแล้วมันน้ำไหลแล้วไปบ่ได้
เฮาไปต่อบ่ได้แล้วครับบ้านนี้คือสุดจุดปุดบ้านหน้าพ้นดู สุดจุดปุดคือเฮาไปต่อบ่ได้เฮาต้องกลับคืนทางเก่าครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งทางเขามากะโอเคครับถือว่าทางดีก็หลายๆทางที่บ่าวตามไปนะครับเนาะ ก็บ่ถือว่าครับเนี่ยโอ้นี่ครับเพิ่นให้น้ำ ป๋องหนึ่งครับ เอ้าเดี๋ยวเฮา ไปต่ออีกหม่องหนึ่ง สิเป็นบ้านยังไปติดตามกันครับผม อยู่กันเลย
นาคำช้าง
โอ้เจ้าอยู่นาคันช้างหวะเจ้ามาเฮ็ดหยังซะ
มาดำนา
มาดำนาซอยหรือว่ามาบ้านเจ้าของ
ซอย
โอ้ซอยลุง เจ้าอยู่นาคำช้าง เอ้ยเดี๋ยวเฮาสินำคนเจ้าไปได้บ่
ไป
บ่อีหลีเด้ไปถ่ายคลิปได้
ได้ มันมีอย่างว่าอยู่บ้านมันมีแต่ถ้ำประภาแหละ
ถ้ำประฟ้าเขาไปถ่ายมาแล้วเมื่อกี้นี่ เออบอกแล้วก็เรื่องถ้ำประฟ้าเนาะคนลุกยับๆเลย เอาซื้อว่าหยังเกาะ
ซื้อนุ้น
ซื้อนุ้นซื้อนุ้นเด้อ FC เขาเจ้า มีแฟนแล้วบ่เอ้ามีแฟนแล้วบ่
โสด
โสดเอาแล้วโสดอีกแล้ว นี่เขาเจ้า ผู้สาวเพิ่นบ่อยากเข้ากองนะรักถ่ายเพิ่นนะ ผู้สาวบ้านนาคำช้างครับคุณผู้ชม เห็นอีกแล้วเคยเห็นคนบ่ใส่เสื้อนี่ งามเด้อครับคุณผู้ชม ผู้สาวดำนาเป็นอหลีได้นี่ผู้ใดอยากได้เป็นลูกไผ่
เบิ่งแต่เสื้อก็ฮู้แล้ว
เออเบิ่งแต่เสื้อนี่พุ่นน่ะเออเนี่ยนะแนวบ่อยากเข้ากองพุ่นว่ะ นี่แหละครับ วิถีชาวบ้านครับ อันนี้คือวิถีชาวบ้านของคนทางคนประเทศลาวเนาะเพิ่นสิสวยสิงามส่ำใดเพิ่นก็ลงไฮ่ลงนาครับ ผู้งามปานนี้เด้เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนผู้งามปานนี้ลงไฮ่ลงนาเอาสบายดีคุณผู้ชมจังหวัดเนี่ย
สวัสดี
เอ้านี่เด้สาวหยังก่อ สาวนุ้น
ชื่อนุ้น
สาวนุ้นโอ้งามนี่นี่แหละครับ วิถีของคนลาวครับเพิ่นต่อให้เพิ่นสวยเพิ่นงามปานใดเพิ่นก็ลงไฮ่ลงนาคือกันครับ บ่ขี้คร้านคือคนไทยดอกครับ เออ เอาวันนี้ขอบคุณน้องนุ่นเด้อวันนี้เด้อเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเออ ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้บ่าวต่ำมา ฮอดอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ กะบ้านเดียวกันแหละครับใกล้ๆกันครับคุณผู้ชม กะมาเบิ่งทางหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะครับเนาะ มาเบิ่ง หมู่บ้านเขาเจ้าครับหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับเป็นหมู่บ้านน้อยๆครับ คือสุดจากหมู่บ้านนี้แล้วก็ไปต่อหมู่บ้านใดบ่ได้เนาะครับเนาะคุณผู้ชมเนาะ ก็นี่แหละครับเฮามาถ่าย มาเลาะเบิ่ง นี่ครับโอ้ทางกับไปคือเป็นแต่ไปยากแท้ ทางกับไปยากเอาไปเบิ้งครับต้องไปครับไปให้มันสุดครับ โอ้ขอโทษขออภัยด้วยคุณผู้ชมไว้กล่องสีสั้นๆจังหน่อย พลิก ทางมันยากแน่ครับคุณผู้ชมโอ้ตายไป เอาขอโทษขออภัยคุณผู้ชมหลายๆครับ ทางยากแค่ครับจะ เป็น อีกหนึ่งหมู่บ้านครับโอ้น่าจะไปต่อบ่ได้แล้วครับ น่าจะสุดแค่สะพานนี่แหละครับ เอา สะพานนี่ก็สะพานนะครับ อาจจะสุดได้ซ้ำนี่ครับ น่าจะไปต่อบ่ได้แล้วเนาะ น่าจะเป็นคือสภาพ บ้านของบ่าวตั้มเนาะครับเนาะสมัยก่อนครับประมาณนี้เมื่อ30 ปีที่แล้วครับ ตอนบ่าวตั้มเป็นเด็กน้อยครับก็สิสภาพก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะคุณผู้ชมเนาะ คือ บ้านลักษณะคล้ายๆกันครับกับเมื่อบ้านบ่าวตั้ม30 ปีที่แล้วครับ ก็ต่างกันครับ นี่ครับเป็นบ้านไม้ยกสูงนะครับเนาะ คือยัง คือสมัยตะกี้นะครับเป็นบ้านไม้ยกสูงครับคุณผู้ชม ซึ่ง อีกแล้วครับ นี่ครับโอ้ทางนะครับ แง่ขึ้นหน่อยครับไป โอ้ ออกเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ เป็นหมู่บ้านที่สุดแล้วครับสุดจุดปดแล้วไปต่อบ้านอื่นบ่ได้เนาะครับเนาะ แต่โง่ขึ้นทางเก่าครับคุณผู้ชม นะครับ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าบรรยากาศโคตรดีเลยครับ ที่เด่นสมัยตอนที่บ่าวตั้มเป็นเด็กน้อยเนาะ และเล่นอยู่น้ำบ้านครับประมาณนี้เนาะ กะเบิดแล้วครับครับเป็นหมู่บ้านน้อยๆครับ ที่อยู่ในหุบเขาครับ อยู่ในหุบเขาแต่ว่า ภาพนี้อาจจะเป็น ภาพหลักสิบครับแต่ว่าบรรยากาศหลักล้านนะครับคุณผู้ชม นี่ครับให้ภาพมันฟ้องครับคุณผู้ชมครับ บ่ต้องบรรยายครับนี่ครับเป็นเทือกเขาเป็นหุบเขาเป็นภูเขาล้อมรอบครับ โอ้น่าอยู่ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับประมาณนี้เนาะ ซึ่งบรรยากาศแบบ เป็นตานาอยู่มากๆเลยครับคุณผู้ชม ถึงว่าสิเป็นหมู่บ้านน้อยๆครับแต่ว่าก็อบอุ่นครับผม อบอุ่นคือกัน ครับ เอาครับติดตามกันเพิ่งบ้าๆตั้มสิพาไปใส่อีกครับผม ครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้บ้าวตั้มก็อยู่บ้านเนี่ยก่อนเหรอ บ้านนาพลดูครับ คืออยู่ใน หุบเขานะครับเนาะเป็นภาพบรรยากาศหลักร้อยแต่บรรยากาศหลักล้านครับผม วิวหลักล้านนะครับภาพหลักร้อยนะครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมได้ยินคำว่าช้างงาอยู่ในป่าลึกบ้างไหมครับ มื้อนี้บ่าวตั้มครับได้พบพ่อช้างงา นางเอก บ่าวตั้มเสียมาเป็นนางเอกช่องบ่าวตั้มครับ คุณผู้ชมติดตาม ติชมมาเลยนะครับว่า น้องสาวผู้นี้เพิ่นชื่อว่าจังได เพิ่นอยู่ไส บ้านเพิ่นหม่องใด เพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่นะเวลานี้ครับ เพิ่นมี ชู้มีแฟนแล้วไป เดี๋ยวบ่าวตั้มสิพาไปคุยกับเพิ่นครับเพิ่นชื่อว่าอิหยังไปถามกันเอาเอง และฝาก FC ติดตามให้นำเลยเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้น้องสาวเพิ่นเป็นนางเอกคลิปเป็นนางเอกช่องคลิปนี้ของบ่าวตั้มครับผม ไปเบิ่งกับหน้าน้องสาวกันเลยครับผม เอาพบพ่อกับน้องสาวกันเลยครับน้องสาว เอาสบายดีก่อน
สบายดี
เอานี่ครับ น้องสาวชื่อว่าไหนเนาะ
ชื่อหวาน
น้องหวานเนาะตอนนี้เฮียนอยู่บ่
เฮียน
ตอนนี้เฮียนจบใส่แล้ว
จบม.7แล้วได้ปีหนึ่งแล้ว
โอ้โหตอนนี้เฮียนภาษาหยังเฮียนภาษาจีนอยู่บ่
ภาษาจีน
นี่ครับ น้องสาวคนนี้ชื่อหวานครับเป็นนางเอกช่องบ่าวตั้มต่อไปเด้อบ่าวตั้มที่เอาเราเป็นนางเอกสิมาหาเราตลอดบัดนี้ เอาขออนุญาตถามแน่ตอนนี้เรียนไปฮอดใส่แล้ว
เฮียนไปฮอด HK2 ยังบ่จบ
โอ้ยังบ่จบ คันจบแล้วที่เพจเวียกเมืองจีนพุ่นหวะ
จบแล้วบ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ เออวันนี้อันบ้านเจ้าของนี่อยู่ไสเด้
อยู่นี่แหละ
บ้านหยัง
พนดูบ้านพนดู
บ้านโพนดูเนาะบ้านนาโพนดูเนาะ
โดย
เอาผู้ใดอัน FC ท่านใดเนาะ FC ท่านใดนี่อยากเห็นหน้าน้องหวานแล้วก็ คอมเมนต์มาหน่อยเด้อเออ แล้วก็ติดตามชม เดี๋ยวเราตามที่เอา ช่องทางติดตามให้ทางมีอย่างแน่ช่องทางติดตามเจ้าใดฮะ
เฟซ
Facebook TikTok มีบ่
บ่มี
TikTok บ่มีเนาะเอา เดี๋ยวบ่าวตามที่เอาเฟซไว้ถ่ายคลิปเนาะของน้องหวานเนาะ เอาให้น้องหวานเปิดหน้าให้เบิ่งจังหน่อยกัน วันนี้เขาจะได้ เปิดหน้าน้องหวานให้น้องหวานเปิดหน้าให้เบิ่งจังหน่อยหนึง ความงามของสาวอยู่ในหุบเขาเนาะหมู่บ้านสุดท้ายนะ ที่ไปต่อบ้านอื่นบ่ได้เลย ต้องกลับงูขึ้นทางเก่า คุณผู้ชมอ่ะน้องหวานเปิดให้เบิ่งหน้าจักหน่อยแน่ ปาดหน่อยเดียวอีหลี หน่อยเดียวอีหลีเอาไม่แน่โอ้ตายแล้วหน่อยเดียวอีหลี เอาอีกจังหน่อยนึงอีกจังหน่อยนึง
เอากล้องหน้าได้บ่ เอากล้องหน้าได้บ่
ฮะ
เอากล้องหน้าได้บ่
กองหน้าก็เห็นค่อยแล้ววะ
เอา เห็นกันเลยเห็นเลยเลย
อ่ะกองหน้าสิถ่ายกับเขาวะ ที่ยืนคู่ก็อ่ะได้อ่ะ นี่ครับนางเอกช่องบ่าวตั้มน้องหวานครับ
พอแล้ว
น้อยเดียวอีหลีครับโอ้สุดยอด เอ้าบ่เป็นอย่างครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวตั้มสิ ไปพร้อมกับนางเอกเลย ที่ขอจบคลิปไว้กับนางเอกครับคลิปนี้ ตั้มออนทัวร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องตั้มออนทัวร์ channel ครับผม Facebook Fanpage นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเฟซน้องน้ำหวานให้ติดตามท้ายคลิปครับ น่ารักขนาดครับน้องน้ำหวานติดตามด้วยครับว่าคอมเมนต์มาให้ คันมีผู้ติดตามฮอด1,000 2,000คอมเมนต์เชียร์น้องน้ำหวานเปิดหน้าให้เบิ่ง หลายคนนี้ครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้บ่าวตั้มฝากกดไลค์กดแชร์ตั้มออนทัวร์ channel แล้วก็ Facebook บ่าวตั้มแฟนเพจครับ มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน ไปแล้ว เอาลาพาจากไปกับน้องน้ำหวานเลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ